สวัสดีพี่น้องโอ้ยหนาคือมันแท้ มาฮอดป้าหน่อยบ่ได้ทาแป้งทาหยังสวัสดีพี่น้องสบายดีพบพ้อกันอีกแล้วกับฟอร่ารักกินีจ้ากะสวยกันอย่างคนสร้างกะหลาย แต่งแต่งเลยพี่น้องวิวใสวิวใสบ่แม่นวิวหน้าอำมาลาเด้อจ้านี่วิวบ้านนาจ้านี่เฮือนนางจ้า มื้อนี้นางเสร็จจังเนาะกินแล้วพี่น้องมาเบิ่งนำกัน พี่น้องเตรียมกับข้าวแลงนำกันพี่น้องเบิ่งกับข้าวมีแต่อาหารธรรมชาติ
สวัสดีจ้า
จ้าอดีรัตสาวสุดสวย ขี่อายอ่ะ สวัสดีกล้องในเมรัตสาว
อย่าเบอร์
เขินนี่ยังคะ มีผู้บ่าวเบิ่งดอก
อืม
พี่น้องมียังกิน หัวหอยเชอรี่จ้าเอามาตั้งแต่เมืองไซบุรีผมนั่งไปเกี่ยวเขาพอเลย อันนี้ก็หอย
โอ้ยคำเป็นว่าบ่พาเอามาหัว อึดยังหอยไปหาเอา
นี่พี่น้อง หอยดับเบิลอืด น้องสะใภ้กับน้องชายกับหลานๆลูกๆกะฮักกะมาฮอดเลยเอาของมาแต่พุ่นพี่น้องของกิน
ตามมังฮุงเด้อ ลวกข้าวปุ้นไปตามใส่กับข้าวปุ้นแซ่บ
มื้อนี้เฮาสิเสนอคำว่าอ่อมหอยใส่บอนจ้าพอได้รู้จักบอนบ่จ๊ะ
มื้ออื่นเอาเอาเขาไปกินอยู่หม่องปลูกมันบ่
เออไปกินอยู่สวนมันพอแล้วมื้ออื่นสอบปลูกมันไปซอยเด้อ
ช่อยหั้นแหล้ว
อืมแม่พี่น้องบอน แกงใส่บอนจ้าไปดูกันว่าจะเป็นยังไงจะน่ากินหรือเปล่า หัวหอยสิยังกินวะก้อยกินได้ปะวะ
ก้อย ก้อย
ก้อยหัวหอย
ไปเอา
ผักก้านจอก็เก็บมาเป็นกระสอบพี่น้องเอ้ยงามกะงาม
เออ ว่า ไปเอามักอาเอามักนาวมาบักหลายอาว่าสิให้ลุงจานอาลืมนะคะ
นาวเก็บมาแต่ใส่ซื้อมาบ่
ก็ในต้นนั่นแหละอึด
อาสม
ต่อใส่
โทรศัพท์จะเนี่ยจะซื้อจักพัน
อ้าวในสวนอีแม่
ฮะ
โทรศัพท์เนี่ยจะซื้อจักพัน
โทรศัพท์นี่หยัง
นี่แหละเนี่ย
โอ้ซื้อแต่โดนแล้ว
เท่าไหร่
ซื้อแต่ปีสองพันสิบหก
อยากได้เครื่องน้อยๆเครื่องละห้าหกพันก็พอ
บ่ เครื่องละหกพันก็ไปหาซื้อติล่ะ เอาของซัมซุงก็ได้
ไอ้นำอีเมนั่น
ลงให้
ขอพ่อมึงนะของ่ายดอกขอแม่ก็สิยากอยู่กว่า
มือสองเท่าไหร่อาสม
มือสองบ่บ่น่าจะแพงดอก
ซื้อมาที่จังมือสอง
เอามาแต่บ้านหาดทรายสูงอันนี้ก็หอยเชอรี่แต่ หอยเชอรี่มีหลายแฮง รีบอนที่เราจะใส่จ้า เอาหนึ่ง เอาต้องหนึ่งก่อนนะพี่น้องหนึ่งก่อนเอาไปหนึ่ง หนึ่งแล้วก็มาตัก คันบ่พร้าวยังเอามาเป็นกระสอบพี่น้องหอยนะบ้านข้าเจ้าบ่อึดหอย วิธีหาหอยเชอรี่กับบ่ยากจ้าเอาใบมะฮุ่งไปยายไว้ตามน้ำ ใบมะละกอใบมะฮุ่งใบมะละกอพี่น้อง ยายไว้แล้วก็เดินเขาก็ไปยาม มันก็สิมากินเต็มอยู่ พวกข้าเจ้าไปหาไปขายได้มื้อเป็นเท่าไดสอบ กิโลละสิบพันกีบพี่น้อง สิบพันกีบกับสี่สิบบาท บางทีก็บ่ฮอดซ้ำ ไอ้สิบพันกีบนี่มันแม่นสั่งไปได้เนี่ยเด้เฉพาะหัวมัน ต้องแบบว่า ลวกเรียบร้อย ลวกเรียบร้อยแล้วก็เอาตาออกเรียบร้อยให้เหลือแต่หน่วยหอยแล้วก็มาติดขายโลละสิบพันกีบ มาพี่น้องมากินออมหอยน้ำกัน สิบวันนี้บ่เก่าที่สุด
ทำไมเฮ้ย
มันเป็นยังหรอกมั้ง พี่น้องน้ำเดือดแล้วก็ใส่ข้าวเบื่อจ้า ข้าวเบื่อ เราก็จะตามด้วย ปลาแดก แซ่บแท้แน่นอนพี่น้องเพราะว่าเรามีผงนัวจ้า แซ่บหน่อยแซ่บหน่อยแซ่บลายแซ่บลาย นี่ นี่ แซ่บแท้แน่นอน เราก็ใส่แป้งนัวก่อนก็ใส่หอยลงก่อน <laughs> ป้าอันนี้คือหอยจ้า แกงเพื่อเฮือนขางๆนะพี่น้อง จริงๆในเฮือนก็ไม่ได้หลายคนไปได้ดอกแกงเพื่อเฮือนขางๆนั่นนะครับกับติตักแบ่งเราได้ของมา ของอยู่ของกินมาเขาก็ต้องแบ่งเฮือนใส่เฮือนขัวน้ำจ้า ก็จะใส่หอยลงไปจ้ะ พี่น้องเสร็จเรียบร้อยจ้าอ่อมหอยเซบอนจ้า จ้า เราก็จะใส่ผักอีตู้ลงไปจ้าจะได้หอมๆ เป็นพี่น้องเป็นตาแซ่บปะจ๊ะหอมหอยเซบอนจ้าแซ่บแท้แน่นอนจ้ะพี่น้องแซ่บ พอได้เคยกินก็สิบอกว่าแซ่บแล้วแกงออมเซบอนหอยเซบอนแต่บางคนก็สิบ่เคยกิน นี่แหละจ้าพี่น้องมามาจะมากินน้ำกัดจ้าแล้วเราก็จะตัก
บอบ่หัน
พี่น้องมาเด็กสิตักนะจ้าตักตักลูก
โอ้ยเฮา
ตักกันย่อทั่วหรือตักที่ดีตัวตักกิน
บะ มองเบ่งกู
เออ
มึงห่วงอันกูไปเอามันเท่าติ๊กขึ้นมาบอกคุณเพิ่น
นี่แหละจ้าออมหอยเซบอนแซ่บๆนัวๆจ้าพี่น้อง
อุ้ยน้
ข้าวยำแรง จ้า ก็สิตักสามถ้วยแบ่งสามเพื่อนพี่น้อง
หกโมงมันกลับเลย
สิแหละแบ่งพี่แบ่งน้องเวลาได้ยังมากินกับแบ่งกันกินพี่น้องเอ้ย
ห้าหกมันหลอน
ยามเพิ่นได้เพิ่นก็แบ่งเฮายามเฮาได้เฮาก็แบ่งเพิ่น สบายดีอีกเทื่อพี่น้องมามามากินข้าวแรงน้ำกัน
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดี
กินกิน กับข้าวกับพี่เต้แซ่บๆแล้วจ้านี่กับออมหอยเซบอนแล้วกับ นี่ก้อยหอยพี่น้องก้อยหัวหอยหอยเชอรี่ กล่าวมากินข้าวทีละ มามากินข้าว
มา ให้กิ
นางกินดีๆแล่นเล่นอยู่นั่นแหละ
อุ้ย อุ้ยบอตะกี้นะ
นั่งลงอีแม่สิป้อนนั่งลง
โอ้ ยลง
เอามาให้แม่จิ้มให้มา
ไม่
น่ะ
ลูกชายก็ดื้อ
มันคืออย่างไรตาล ไว้นั่งลง
ความดื้อบ่มีไผทอดจ้า
อืม มันก็จุบเอาที่จาน
จุบบ่เป็นบ่ จุบหอยก็สิบ่เป็น
เอาถ้วยน้อยมาเลยเอาใส่หัวหอยคนกินข้าวเลย เอาจานก็ได้มั้ย
นั่นล่ะ
เอาจานก็ได้เอา มามากินข้าว เอาพี่ลูกเอาพี่
มากินข้าวเอ้อ
เอาแม่เอาแม่หัวหอยข้าว
บอกกินข้าวมื้ออื่นบ่ให้เงินเด้
อ่านั่นนั่นนั่นเอาข้าวใส่น้ำ
เอาอยู่บ่เงินมื้ออื่นนะ
ฉี่มัน
เกินกินข้าวเดี๋ยวเอิ้นยากยากพี่น้องเอ้ย จะว่าแห่งๆแต่งแย่งอยู่สองคนนะ
เอาแม่
ปูเขาก็ได้แล้ววะ
ถูกไว้ มันคือที
อายไปบอกว่าพังบอกพากันบ่ได้อาย ไปหาโหลอยู่
ไปบ่ปลุกมันเลยมืออื่น
ไม่ บ่ไปคอยจะเข้าเที่ยง
เขาเปิดอยู่บ่
หาพาพี่ปางไป
บ่มัน
เขาบอกปิดไปทางอื่นมันคือปิดเบิด โซนนั่นน่ะปิดจนเบิด
เป็นบ้าเลยบัดบัดของผัดปิด มันโรงเรียนเขาบ่ปิด
ก็ยังคนหลักมากของ
โอเคนะ
พี่น้องไปหาปลาก็ได้ปลานะขึ้นหลายหลาย ไปหาปลาไม่ได้จากเขาปิดของห้ามลงเด็ดขาดเพราะลงถาดคือปรับเลยค่ะปรับอย่างเดียวทั้งจำทั้งปรับจำ
เออ
ไม่ว่าเขาย่านเขาหลักรอบไปหาหลับเอาคนหลักรอบขามมานะ
เออขี่มัน
สมน้ำหนาแหละคนอันนั้นเฮากัน บอกบ่พัง บอกบ่ให้ไปก็บ่ไปเดี๋ยว เงินบ่ได้กินฮอดพี่ช้างมันนะ เงินก็บ่ได้ปลาก็บ่ได้กินมัน
เขาบอกว่าสิบมือบ่
จากฟัง
ยันมันยาวอยู่
ปลาวิทย์แล้วผ่านสิบมื้อนะ
อยู่เวียงแบบว่าติดตังว่าซาวกว่าคนมือเดียว แล้วหน่อยก็ล็อกดาวน์แล้ว ต้องเอาเขาได้ปลามองเจ็ด
อืมเออ
ปลูกมันแล้วเมื่ออีก
เป็นประเดะ
หาปลาอยู่บ้านไปเห็ดปลาแดกนะ จังสิได้กินปลาแดก
ไม่ใช่ไปเนาะ เดี๋ยวไปเที่ยวเมื่อ
ใครจะได้มือ ลงหน้าต่อ
ทีนี้
นั่งกินดีๆที่หลัง
จิ้มให้เป็นลูกกันนะ จิ้มน้ำกับประทาน เข่าคำเดียวหอยเป็นสาม
ตอนเก็บ
มันอยากเป็นไข่หอยเขาเก็บเอามันคือหอยปัว
ออมหอยแซ่บๆแล้วจ้าพี่น้องมามากินกัน แล้วอาพันมาลามาส่งมากลับฟ้าวเมื่อหอดเครื่องทางว่าฝนตก
คอยบ่เห็น
ยังไง
คอยบ่เห็นหอยอันนี้คอยเห็นแต่หอยนะอยู่เทิง
คุณออนมาละ
วันนี้เอาเอาธงหอยนี่ออกผัดหอยลูกอัน จูบผัดอยู่ทางดุมอ้าวคอยว่า
อะไรหายแต่หัวหอยมันไป
เออ แล้วเพิ่นเอาถุงถุงยางปลูกไว้ทางเทิง
มาที่นี่เยอะ
มันเอาหัวหอยเข้าตู้เพิ่นอ้าวหอยจูบอยู่ทางดุม
นั่งกินดีๆที่เรา
แม่ขี่มันบ่เลยนะ
กินโลดลูกกินโลดแซ่บ
ขี่มันบ่บ่
เออ
กินมันก็แจ๊ะ กินเบิ้งแซ่บเพื่อเก่าแล้ว
ไข่มัน
มึงบอกนอนในบ้านจ้ะ
กินข้าวไหมอ๋อ
ฮะ
กินข้าวหรือเปล่า
อ๋อนอนเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ว่าง
น่าเราไปกินข้าวกับเขาเพราะเดี๋ยวเบิ่งเขาน่ะเป็นซีบ อันนภัยบอกอยู่เขาไปหาลุงจานจะเป็นเยี่ย
กิน
แต่ครอบครัวเขาก็พอตายแล้ว
ผักบุ้งแซ่บๆจ้า
เอากินนี่แล้วแม่
เราให้กับนั้นประหยัดแนวกินนะเขายายเราหลายคน
เอา
อิ่มแล้วบ้าง
ว่ามันมัน บักไม้จอก
มันได้แม่ตัวบริอันนั้นเนี่ยค่ะ อยู่น้ำไอ้น้องแล้วแห่งดี น้ำลุงตัวเอง นั่นก็แม่นอยู่แล้วไอ้น้องแต่ละมันทำเขาหลายคนบ่แม่นอย่าง ลูกหลานมันก็เป็นสิบ
เปิด ดีไหมเหรอ
แซ่บขนาดพี่น้อง
เอาลูกเอา
มื้อเช้าสอบไปปลูกมันแต่เช้า
ลูกล่องนะ
หน่อไม้ก็จะออกหลาย ฝนตกหำปัน
มึงเฮืองไปหาเนาะ
นะครับไปหาหน่อยเด้
หลุด
ไป
เขาเจ้า
ไปหา
หาข้างสวนหน่อยเด้
จนได้ขาย
ฮะ
ไพ่เขาเจ้าจนได้ขาย
หาขายบ่
อ่ะเจ้าแก้วแป้น
หน่อใหญ่บ่
ยังมันแทงหัวเราไปยังได้พันกว่า
ทำให้แค่ยังมีอยู่
อืม ไม่แห้งปีก
เป็นยังไม่ขนนฮะเด้
อย่าว่าเอาอันนั้นดอกบ่มีใครไปเยืองให้กินดอกในเฮือนนะ ขณะเห็นแมงแคงแท้ๆไปเยืองยังบ่ไป
อู้เราไปเอาทับเอา
กูกังไม่เอา มันแข็งหวาต้นแต่น้อยแต่บุญบุญ
มาแข่งจิกเศร้ามีแต่ว่า
เห็นเขาขายในสวรรค์นะ
เนาะ
มีแล้วโลสองสามแสนเขาปะ
โดย
อยู่ทางหน้าอยู่ทางไทยนะโลละพันปลาย
มันแพงจิก ก็เลยไปเลยถามเขาหูอยู่แล้วว่ามันแพง มาเอาไหมล่ะ ตีรถขาดตีกับ
ยิ้มแล้วบ่ได้น่ากินข้าวนะ
เอาน้ำแข็ง เอาแมงตัวนี้มาชนกับกัน
เอาไปซนกันได้อยู่บ่
ยังเมาลง
พี่น้อง กินสุด ก็สั่งกระซับนี่ก็ได้พี่น้องฝากบรรยากาศไว้ซับนี่ละจ้าพบกันคลิปหน้าจ้าขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่กดติดตามนะจ้า ขอบคุณที่ให้กำลังใจ
ยี่
สวัสดีจ้า
ขี่มันก็สิ
แซ่บบ่ขีนนะ